คืนน้องไปไหน ก็แต่ผัก ไปยำ เก็บผัก
ตามหมดแล้วนะ
เออมันแก่ไว้เนาะหากินได้อยู่สมัยก็กินได้อยู่ คนน่ะลายลายเนาะ เป็นป่าเป็นดงมาเลย อืมซุปผักแย่งกันกิน อืมเต้ได้เค้น เอาซุปนี่ครับเออ เอาแกงใส่หัวปลากระลำ นี่ห้อยเขาเด็ดเก่านะเขาเขาย่ามันนะ นะห้อยเขาเด็ด ชวนสีหอมมาเก็บนี่ ชีว่ามาเก็บประกูดได้นี่ เออ บางคนสูงที่เขาจะบอกกินเขาจะกินตอนมันต่ำๆ เออ นี่มันก็พอกินได้อยู่ เป็นป่าสุดจนหูจนตาเนาะ อืม อืมเลือกตัวต่ำ ปาดบอกทางไหนพ่อน้อง อืมจับไปเลยเป็นหน้าแล้วก็พอละ พอไปเอาไปอัน เอาไปอันซุปกินขึ้นไปย่ำกินขึ้น เอาเอาพัดใส่อัน แบกแกนก็เฮ็ดหลายเทื่อแล้วเด้นี่เดี๋ยวนี้ง เอาไปซุป เมื่อวานก็กินซุป จะไปมาซีนไม่พยากกินครับก็มีซุป
เอาอาหารมาแต่เฮือน
นี่ฮะ
อาหารป่า ผักสุก
โอ้ฝนตกพุ่นน่ะ ผักกูดตัวนั้นก็ลำเลยจะไปพอ พุ่นทางไหนน่ะ พอเลยเจ้ นี่ตัวนี้ก็ลำนี่เนอะพี่น้องเนอะ ตัวนี้นี่ลำ แซ่บตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้แซ่บตัวนี้นี่พอ โอ้ เอาไปผสมใส่กันเนาะของน้อง เรื่องงามๆเลยเนี่ยนะ งามอ่ะ ถ้าเรามากินตัวนี้มันบ่หวาน ตัวเมื่อกี้มันหวาน ตัวนี้มันจะแบบ ผักกูดแบบบ้านเฮาน่ะมันมันบ่หวาน ยังจะล้ำกับผักกูดบ้านเฮาซ้ำ เอาไปชุบกินอยู่แคมป์ ห้องตัวต่ำนี่ก็เอาได้นี่มันนั่นมันนั่น เอาคุกเอา อืม เศร้าผลมันออกเลยว่ะเหมาะขนาดเลยนะ นี่ตัวต่ำเอาไง ต้อง ต้องคนตั้งหลังเออข้างหน้าเอามันหมดเลยนะ เป็นเงาไว้เลย ไปไปนี่ก็มีแต่ป่าผักกูด <laughs> เดี๋ยวเอาตัวตำมันเหรอตัวมันลุ่มที่มันนั่นนั่น ให้ห้อยเขาเด็ดเนี่ยเขาเด็ดเอาตัวตำตำมันเนี่ย
เฮ็ดจะขุดไปอันสองสามหัวเลยบ่
โอ้ขี้ข้าน คนใดก็สั่งถ้าไปให้คนหนึ่งก็ยังคนหนึ่งคนหนึ่ง
No, no have to have to ฝากให้น้ำตาล
เอาไปปลูกกันได้เท็กซัสมันฮ้อนเฮ้ยมันมันฮ้อนมันเหมือน阿拉斯ก้า ว่านได้ทั้งตัวนั้นก็ไม่หลายเนาะ